โอ้ยดูดิ อย่างนุ่ม ตักแจกเลย อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดเมนูเด็ดๆจากเรานะ
เชฟ ทำไข่พะโล้ให้กินหน่อย
ไข่พะโล้เอาเยอะไหม
เอาสัก200 ฟองอ่ะ
200 ฟองเอาไปทำบุญเหรอ
นี่
เอาไข่นกกระทา
ไข่นกกระทา
ได้แต่ช่วยปอกด้วย
จะปอกเสร็จกี่โมง
มาริสา ก็เร็วๆหน่อยแล้วกันถ้าเกิดดึกเดี๋ยววันนี้ไม่ได้กิน
ลูกเล็กมาก
A few minutes later.
อุ๊ยปอกเสีย ทำอะไร
มาริสาอยากกินไข่พะโล้ แล้วก็ไปดูเต้าหู้พวงมาแถวนี้เขาไม่ค่อยนิยมซื้อเต้าหู้พวงมาทำพะโล้กันนะ โอ้โห เปื่อยๆเลย อุ้ยเรียบร้อยตักแจก